ที่สนใจอยากจะทำเหมือนอย่างที่ผมทำ
อ๋อผมพอเข้าใจละก็คือตอนนี้คุณลุงเองต้องเหนื่อยก่อนเหนื่อยเยอะหน่อย
เพื่อเป็นต้นแบบให้เขาว่าศึกษาก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วแก้ยังไงปรับยังไงอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ก่อนที่จะมาเรียนรู้กันเนี่ยผมถามหน่อยคุณผู้ชมอาจจะคิดเหมือนผมนะฮะว่า ทำไมคุณลุงต้องมาทำอ่ะอันหนึ่งมันพันภาระเหมือนกันนะมันเหนื่อยด้วยใช้เงินก็เยอะและความเสี่ยงก็มากอายุก็ไม่ใช่น้อยด้วย
ใช่
69 ปีอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นว่า ฉันอะต้องทำเนี่ยโครงการเนี้ย
จริงๆก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับว่าถ้า
ฮะ
หนึ่งเลยบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันยังไม่มีตัวต้นแบบที่จับต้องได้
ฮะ
ฉะนั้นถ้าเราไม่ทำต้นแบบที่จับต้องได้เรามาสอนคนเรียนก็เหมือนกับที่เราเรียนอยู่ในปัจจุบัน
อ่า
มันไม่ได้เห็นของจริงว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ผมก็คิดว่าการเรียนรู้สมัยใหม่เนี่ย
ครับ
คือการเรียนจากประสบการณ์
ฮะ
มันต้องเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์จริง
อ๋อ
ไม่ใช่เรียนจาก
เข้าใจละ
ตำรา
learning by doing
ไม่ใช่ adult learning เพราะว่าเป็นเรื่องการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่
ประมาณแบบ ก็คือเราแบบได้มีโอกาสเห็นของจริงเพราะปกติที่เราเรียนรู้กันเนี่ยมันอยู่ในตำราแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ตอนนี้คุณลุงเองทำแล้วมันเกิดแล้วมันทำได้จริงไง
เห็นผลแล้วใช้ได้ผ่านมาตรฐาน
มันก็สอนคนอื่นได้นี่
เราก็ จะเอามาสอนคนอื่นต่อสอนแบบเกษตรกรสอนคนเมือง
ฮะ ครับ
นะครับก็เรียนไปดูไปทำไป
อืม
ใช่ไหมดูเรียน
ฮะ
ปฏิบัติ
ครับ
สามอย่าง
คือผมมาไปดูอ่ะผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันก็ทำได้นี่คือเราเคยคิดว่าของแบบนี้มันทำไม่ได้ในเมืองแต่ปรากฏว่าคุณลุงทำแล้วมันทำได้
ทำได้ ใช่ ครับ
โดยเฉพาะสตรอเบอรี่นี่ผมรู้สึกแบบงงมากว่ามันสามารถปลูกแบบออกดอกออกผลได้กลางเมืองหลวงได้ยังไงจริงๆแล้วผลไม้ที่มีราคาแพงผลไม้จากเมืองนอกเนี่ยในบ้านเราเนี่ยปลูกได้แทบทั้งสิ้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ปลูกได้ถ้าเราศึกษามันอย่างจริงจังนะครับแล้วเราก็สตรอเบอรี่เป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้ว
ครับ อืมฮะ
นะแล้วก็บอบบางที่สุด
ครับ
ผมก็เลยเลือกจับเรื่องสตรอเบอรี่ก่อนเพราะยังไงก็น่าจะมีผู้บริโภคที่จะมาช่วยสนับสนุนผมเยอะแหละ
ฮะ อืม ครับ
นะครับ
อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็อยากจะเรียนรู้กันแล้วมันจะเข้ามาเรียนรู้กับคุณลุงได้ยังไงฮะ
ก็เราจะทำหลังจากเราทำตรงนี้สำเร็จใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะหา อาจารย์ที่เก่งๆมาถอดเป็นบทเรียน
อืม ฮะ
เขียนเป็นตำราคู่มือการ
ครับ
ทำสตรอเบอรี่
อืม
แล้วก็นอกจากเรามีการอบรมแล้วเนี่ย
ฮะ
เรายังมี Assistant คือเราจะมีระบบ AI ที่ดูที่ต่อไปถ้าคุณเอาโรงเรียนเราไปทำคุณเอากล้องมือถือไปถ่ายใบ
ครับ ฮะฮะฮะ ครับ
ส่งข้อมูลเข้ามาที่ใน ระบบ AI ของเรา มันก็จะบอกคุณว่าตอนนี้ต้นไม้คุณเป็นอะไร
อืม อืมโหมีเทคโนโลยีด้วยอ่ะ
เพื่อจะบอกคุณ เราจะใช้ระบบ AI ในการติดตามผู้เรียนที่ทำ
ครับ ฮะ
แล้วก็ให้คำแนะนำไปจนกระทั่งเขาเลิกทำ
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แค่มีโรงเรือน
ครับ
ไม่ใช่แค่สอน
อืม
ไม่ใช่แค่คุณเอาไปปฏิบัติแต่เรายังเป็นที่ปรึกษาคุณตลอด
ครับ
ที่คุณยังทำอยู่
ฮะ
ดังนั้นก็หลักสูตรเนี้ยจะใช้เวลาเรียนประมาณ16วัน
ครับ
นะครับ
ก็คือห้องนี้แหละคุณผู้ชม
มานั่งในห้องนี้แล้วก็
เรามาเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะ
โต๊ะอะไรก็ยังไม่ได้เอาไม้
ไม่ใช่ว่าโต๊ะเตอะไม่เรียบร้อยนะคือเขายังไม่ได้สอนกันโต๊ะเก้าอี้เพิ่งลงเลยอ่ะ
ลงเมื่อวานนี่เอง
<laughs> เพราะมันเป็นโครงการแบบเร่งด่วนคือเราคิดแล้วทำเลย
คิดแล้วทำอะไรที่เราคิดเราก็ทำแล้วเราก็ห้องเรียนเราไม่ได้ใหญ่เพราะเราไม่ได้รับเยอะเราจะรับรุ่นหนึ่งประมาณ15คน
คิดแล้วทำ ฮะ ฮะ ครับ 15 คนเรียนทั้งหมดกี่วันนะครับ
ประมาณ16วัน
16 วันในหลักสูตรตั้งแต่วันแรกไปจนถึงวันที่16เนี่ยเราจะได้เรียนอะไรบ้างฮะ
ก็ใน8วันแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ต้องรู้ที่เป็นพื้นฐานเนาะในการที่ทำเกษตรแล้วก็ทำไม่ใช่ทำเกษตรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ธุรกิจเกษตร
อืม
ที่เราจะสอนเรื่องธุรกิจเกษตร
ครับ
ว่าถ้าคุณจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรเนี่ย
ฮะฮะ
คุณต้องรู้ยังไงรู้อะไรบ้างรู้เรื่องตลาดรู้เรื่องการผลิตรู้เรื่องการบริหารบุคคลรู้เรื่องการบริหารการเงินรู้เรื่องการจัดการ
อืม ครับ ฮะ ครับ อืม
เพื่อให้คุณเข้าใจแล้วถ้าคุณทดสอบผ่าน8วันแรก
ฮะ ครับ
คุณถึงจะมีสิทธิ์ไปเรียนภาคปฏิบัติ
โอ้
ซึ่งภาคปฏิบัติเนี่ยก็จะมีโรงเรือนเป็น
ฮะ
พี่เลี้ยงให้คุณในการลงไปปฏิบัติ
ครับ ฮะคุณลุงครับแล้วเรียนแบบแน่นขนาดเนี้ยมันจะต้องต่อคิวเยอะไหมค่าใช้จ่ายยังไงแล้วก็ต่อสมัครยังไงอะไรเงี้ยฮะ
8วัน ก็เราก็คงให้เรียนแค่วันละอาทิตย์ละ1วันเท่านั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อแบ่งปันกัน
อืม
ก็เรียนอาทิตย์หนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ16อาทิตย์นะครับก็คงจะเรียนต้องอย่าจันทร์เลือกได้
อืม ครับ
คุณจะสะดวกวันจันทร์วันอาทิตย์เนี่ยเรา
ฮะ ฮะ
ก็คงจะเปิดเรียนตามนั้น
ครับ
นะครับตามสะดวกแต่ ไม่ใช่ว่าสมัครว่าจะได้
ฮะ
เราคงมีขบวนการที่เราเรียกว่าทดสอบจิตวิญญาณผู้ประกอบการเกษตร
โอ้มี pre-test เว้ยคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บมาแต่ใจมาแต่อารมณ์ไม่อยากทำอยากทำอยากทำ
อันนั้นมันไม่ยั่งยืนเพราะการทำเกษตรเนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาว
อ๋อ ฮะ ครับ
นะครับถ้าคุณไม่มีความอดทนพอเนี่ยคุณจะเลิกกลางคัน
บางคนมาแบบอารมณ์ไงเห็นเขาทำอยากทำตาม
อันนั้นไม่จริง
ไม่ได้มีจิตวิญญาณของการเป็นเกษตรกรต้องมาทดสอบกันอีกโอ้โห
ใช่ เพื่อเราจะได้เกษตรกรคนเมืองกลับไปพัฒนาบ้านเกิด
ครับ
เราก็อยากฝันว่าอนาคต
ฮะ
เราไปภูเก็ตมีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บที่ภูเก็ตนักท่องเที่ยวมาก็เข้าไปเก็บได้
ครับ อืม ฮะ
เราไปสมุยก็มีไปเชียงใหม่ไปขอนแก่นนะไปขอนแก่นที่ร้อนๆก็มีโรงสตรอเบอรี่ให้เก็บเนี่ย
อืม ครับ โอ้มันเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะคุณผู้ชมเช่น
ประเทศไทยก็จะค่อยๆพัฒนาไปสู่การทำเกษตรแม่นยำมูลค่าสูง
ใช่ โอ้เห็นภาพเลยอย่างเช่นแบบไปขอนแก่นไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ขอนแก่นเอ้าขอนแก่นมีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอวะมีมันจะมี
มันจะมีถ้า
นะฮะ
มีคนที่พร้อมที่จะทุ่มเททำกับมัน
ซึ่งมันก็ทำได้นะครับแล้วค่าใช้จ่ายในการมาเรียนอย่างเงี้ยผมถามได้ไหมครับคุณลุงว่ามันจะต้องแบบมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้เรายังไม่ได้เซ็ตลงมาว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเราก็คงจะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรมากเพราะเป้าหมายเราจริงๆเราอยากให้ได้คนที่อยากลงมือทำไปขยายผลเราอาจจะเก็บเงินคุณเยอะก็ได้
ฮะ ครับ ครับ อืม ฮะ
แต่คุณทำจริงก็รีเบทคืนไปเพราะแสดงว่าทำจริงแต่ถ้ามาขโมยเรียนกับเราเฉยๆก็อาจจะศูนย์ไป
อืม ฮะ อ๋อ คือจริงๆครับถ้าถามเรื่องสตุ้งสตังกับคุณลุงเนี่ยผมถามนะว่าลงทุนเท่าไหร่อะไรยังไงนู่นนี่นั่นนู่นคือลงทุนมหาศาลมากคุณลุงจะบอกว่าก็ลงทุนก็ลงไป
เพื่อมันจะได้ให้เขาเห็น
เพื่อที่จะสร้างคน
ใช่ ถูกต้อง
อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่อยู่ในโรงเรือนนะครับว่าคุณลุงบอกว่าอยากจะสร้างเกษตรกร 5,000 คน
ใช่
5,000 สาขาเนี่ยที่จะทำแบบเนี้ย
ครับ
แล้วตอนนี้จุดเริ่มต้นมันมีละ
ใช่
นะฮะแล้ว
จริงๆจริงๆคนที่มาเรียนเนี่ยมีสองกลุ่ม
ครับ
นะครับกลุ่มที่วางแผนเกษียณอันนี้ออกไปทำเอง
อืม ฮะ
อันนี้ก็มาเรียนเพื่อจะ
อืม
วางแผนว่าเกษียณแล้วจะไปทำโรงเมลอนสักโรงโรงสตรอเบอรี่สักโรง
ครับ อืม ครับ
แล้วทำให้ได้มาตรฐานญี่ปุ่นเพื่อรวบรวมเพื่อทานเองแบ่งปันหรือรวบรวมให้เรา
อืม ฮะฮะ ครับ
เราก็จะได้รวบรวมส่งไปขายต่างประเทศให้อะไรอย่างนี้คืรับแต่อีกกลุ่มหนึ่ง
อ ม นะฮะ ฮะ
กลุ่มที่เขามีที่
ครับ
มีตังค์
อืม
แต่ไม่มีเวลา
อ่า
อันนี้เนี่ยลงทุนแล้วก็ให้น้องที่เรา รับมาจบปริญญาตรีเกษตรเนี่ย
อืม
น้องๆจบปริญญาตรีเกษตรจะได้กลับไปทำเกษตร
อ๋อ
เราไม่อยากทำโมเดลที่บอกว่าส่งเสริมเกษตรกร
ครับ
น้องๆที่จบมาแล้วกลับไปทำเกษตร
ฮะ
เพราะเขาไม่มีสปอนเซอร์ที่เป็น backup ในเรื่องของการลงทุน
คือเขายังไม่มีทุนยังไม่มีที่ยังไม่ได้มีอะไร
ใช่แต่ตอนนี้ถ้าเรา
ก็
match ระหว่างนักลงทุนกับน้องๆที่จบเกษตรมามันก็จะได้เกิดโรงเรือนเมลอนที่เป็นการแบ่งประโยชน์กันระหว่างนักลงทุนกับเกษตรกร
ครับ เออ ฮะ อืม ครับ คือมีโมเดลที่ตอบโจทย์ที่สามารถทำได้ในทุกๆแบบเลย
ใช่ใช่ถ้าเราก็จะมีโมเดลให้ดูว่าจริงๆแล้วคุณเป็นนักลงทุนคุณก็มาเรียนกับเราเสร็จแล้วคุณอยากลงทุนคุณเดี๋ยวเราก็ matching คุณอาจจะคุณอยากลงอุตรดิตถ์แล้วก็มีเกษตรกรอุตรดิตถ์ที่จบเรามีหรืออยากจะไปลงร้อยเอ็ดบ้านเกิดหรือว่าอยากจะไปลงสงขลา
นะฮะ ครับ อืม ฮะ ฮะ ครับ อืม
ก็ สามารถทำได้
เอางี้นะคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมจะเรียนอะไรกับใครเนี่ยหนึ่งมันเสียเวลาถ้าเราจะต้องเสียเวลากับใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมต้องเลือกว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาทำอะไรและเขาประสบความสำเร็จมามากน้อยแค่ไหน
ใช่ ครับ
ผมขออนุญาตชื่นชมนะครับคุณลุงเพราะว่าคุยกันประมาณสัก1 ชั่วโมงเนี่ยผมเห็นหนึ่งคือความกล้าบ้าบิ่น
บ้าบ้าต้องบอกเกษตรกรบ้า
อ่ะ ใช่เป็นเกษตรกรกล้าบ้าบิ่นมากที่ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้ซึ่งหลายคนไม่ทำและสิ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายจริงของคุณลุงก็คืออยากเห็นเกษตรกรรวยสักทีอันนี้ผมฟังแล้วแบบชื่นใจมาก
ครับ ใช่ ใช่เราก็อยากเห็นคนที่ทำเกษตรกรเหมือนกับเราเนี่ยมีตังค์
ฮะ
ไม่เป็นหนี้
ใช่ครับ
แล้วก็อยากใช้ชีวิตอย่างสบายๆบ้านปลายได้ไม่ต้องลำบากเหมือน
ฮะ ครับ
ทำยิ่งทำยิ่งลำบากไม่เอา
เอางี้มันมีความหวังไงคุณผู้ชมใครที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะตัดสินใจกับตัวเองเลยว่าจะเป็นเกษตรกรแบบยั่งยืนไหมกับบุคลากรแบบนี้ตัวจริงในวงการเกษตรทำจริงทำได้จริงแล้วก็มีจุดมุ่งหมายว่าเขาจะทำให้คุณรวยอ่ะนะฮะอยากให้คุณลุงนะฮะฝากโครงการนี้หน่อยครับ
ก็อยากจะว่าให้โครงการนี้ที่เราทำเนี่ยครับเราเรียกว่าอุตสาหกรรมเกษตรแม่นยำเกษตรกรมีรายได้สูง
ครับ ครับ
นะครับนักลงทุนมีกำไร แล้วก็สังคมสีเขียวนี่คือคอนเซ็ปต์เราทำโครงการนี้ขึ้นมา
ฮะ ครับ
แล้วเราก็อยากเห็นโครงการแบบนี้ มันเกิดเป็นดอกเห็ดในเมือง
ครับ
เพื่อให้คนเมืองจะได้มีโอกาสได้สัมผัสกับ ผักผลไม้ปลอดสาร
ครับ
นะครับกินสดๆชีวิตอยู่ในเมือง
อืม ฮะ
ที่สำคัญที่สุดถ้าเราทำเกษตรในเมืองได้เมื่อไหร่เราจะลดสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ
อืม
คือขยะลงอย่างน้อยๆ 40% ของเมืองนั้นๆ
ครับ อืม ฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ คนที่เกี่ยวข้องกับเมืองสามารถจะส่งเสริมอันนี้ได้
ครับ ฮะผมฟังแล้วก็ชื่นใจมากรายการเราเป็นรายการแรกนะครับคุณผู้ชมที่ได้มาคุยกับคุณลุงแล้วก็เห็นอาณาจักรเกษตรกลางกรุงขนาดนี้คุณลุงครับหลังจากนี้ไปผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายรายการมีอีกหลายโซเชียลมีเดียมีอีกหลายสื่อที่เขาจะเข้ามาคุยนะฮะ ต่อไปคุณลุงก็จะแบบหล่อกว่านี้เพราะจะต้องออกสื่อเยอะ
เราก็ไม่จริงๆก็ต้องบอกก่อนนะครับไม่ได้คิดว่าจะออกเยอะ
<laughs> ต้องเท่กว่านี้ ครับ
แต่ว่าอยากได้หนึ่งหรือสองสื่อที่
ฮะ
ส่งเสริมคนเมืองให้ทำเกษตร
ครับโอ้ดีใจมากที่เป็นรายการเราที่ได้มาคุยนะฮะช่องทางการติดต่อครับคุณลุงมีเพจมีเบอร์โทรศัพท์หรือว่ามีคอนแทคอะไรที่สามารถที่จะให้คนโทรมาหาได้ว่าแบบสนใจอย่างเงี้ยฮะ
ครับ สนใจเรามีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อที่สวนเนี่ยนะครับเบอร์ 092 943 2456โทษ
ครับ ฮะ ฮะ เดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าจอคุณผู้ชมเราขึ้นให้หน้าจอเลยเบอร์ตัวใหญ่ๆตัวโตๆนะฮะที่หน้าจอแล้วก็โทรศัพท์มาหาทีมงานของคุณลุงได้ที่สวนแห่งนี้นะครับ
ใช่ ครับหรือไม่ก็ส่ง
มาสอบถามกันได้
add ไลน์ add เนรมิตเกษตรใช่ไหม
นะฮะ
ไลน์ add เนรมิตเกษตร
โอเคขึ้นหน้าจออีกแล้วนะครับทั้ง Line แอดทั้งเบอร์โทรคุณผู้ชมคุยนะฮะเพื่อเป็นการแบบเรียกว่าเปิดโลกตัวเองว่าเกษตรมันก็ทำได้ทุกที่
ใช่ ใช่ไม่จำเป็นจะต้องไปกำหนดพื้นที่มัน
ครับ
นะครับมันอยู่ที่คนทำแล้วก็สิ่งที่เราเลือกมาที่คุ้มค่าแล้วก็ประสิทธิภาพสูง
นะฮะ ครับ วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาคุยผมก็ได้อะไรเยอะเดี๋ยวขอไปถามตัวเองก่อนนะครับว่าจะเป็นเกษตรกรยั่งยืนไหวไหม
ตกลงบ้านปลายจะอยู่กับลงสตรอเบอรี่กินทั้งวันหรือเปล่า
นั่นแหละสิฮะเริ่มใจเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมขอบพระคุณนะครับคุณลุงคัรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราสองคนลาพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับ
หวานกว่าอีกอ่ะหวานแบบ หวานมาก สนับสนุนโดย